สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงธุรกิจนะคะ วันนี้วันที่ 3 พฤษภาคม 2556 นะคะ อยู่กับคุณมนต์เย็นบุตรดิฉันธนวรรณปันทโชติค่ะ
วันนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยแล้วก็เป็นผู้เสียภาษีให้กับทางรัฐบาลได้มีการนำเงินไปใช้เราต้องเกาะข่าวนี้ให้ดีนะครับกับข่าวการยื่นซองในการประมูลเสนอราคาของโครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่า 350,000 ล้านบาทเพราะตกลงแล้วทุกๆขั้นตอนจะยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิมนะฮะ
เป็นไปตามกำหนดการเดิมก็คือวันนี้จะมีการยื่นซองประมูลกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงบ่ายเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่ศาลปกครองนั้นค่อนข้างจะคึกคักนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีคนที่เขาไปฟ้องร้องแล้วก็ขอให้ศาลนั้นมีการไต่สวนฉุกเฉินเอาไว้ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยศาลได้มีการรับคำร้องเอาไว้ แต่ว่าไม่พิจารณาไต่สวนฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ซึ่งการไม่พิจารณาไต่สวนฉุกเฉินในครั้งนี้ ก็ส่งผลทำให้การเดินหน้าโครงการประมูลน้ำกว่า 350,000 ล้านบาทเดินหน้าต่อไปโดยเฉพาะในวันนี้จะมีการเตรียมที่จะมีการยื่นซองประมูลกันค่ะ ทางด้านของศาลปกครองกลางมีคำสั่งยกคำร้องไต่สวนฉุกเฉินโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทตามที่กลุ่มภาคประชาชนได้มีการยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้นะคะทำให้การยื่นซองด้านเทคนิคและการยื่นซองด้านราคาของกลุ่มบริษัทที่เข้ารอบการประมูลงานในวันนี้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะแต่ว่าศาลนั้นมีการรับเรื่องไว้พิจารณาต่อไปนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ศาลจะมีคำสั่งออกมาในวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะคุณปลอดประสบสุรสวดี รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือว่ากบอ.พร้อมกับคณะได้มีการเข้าไปชี้แจงต่อศาลถึงความจำเป็นของโครงการนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันทางกลุ่มภาคประชาชน ผู้ที่ไปยื่นฟ้องให้มีการระงับโครงการก็ไปให้ข้อมูลด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นความชัดเจนของการเดินหน้าโครงการนี้ยังคงเดินหน้าบริหารจัดการระบบทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบการแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศได้อย่างต่อเนื่องนะคะ การเดินหน้าเกิดขึ้นทันทีในวันนี้ ซึ่งจะมีการยื่นซองประมูลกันก่อนหน้านี้มีรายชื่อของบริษัทที่เข้าวินมาแล้วหลากหลายบริษัทค่ะ และความคืบหน้าของโครงการนี้รวมไปถึงระบบขั้นตอนในการประมูลจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามการวิเคราะห์พิเศษจากคุณโมนาเยนบุตรค่ะ คุณโมนาเชิญค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณธนวรรณครับขั้นตอนและก็รายละเอียดของการยื่นซองเสนอราคาในวันนี้นะครับจะแบ่งเป็น2ซองด้วยกันครับซองแรกก็คือซองที่มีการยื่นเพื่อเป็นการยื่นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคนิคซองที่2ครับจะเป็นซองที่ยื่นเพื่อเกี่ยวข้องกับการเสนอราคาซึ่งทั้ง2ซองนี้แน่นอนครับว่าแต่ละบริษัทนั้นก็จะมีความสามารถซึ่งมีการเคาะออกมาแล้วนะครับจากทางคณะกรรมการกบอ.ว่าแต่ละกลุ่มกิจการจะสามารถยื่นซองเข้าไปประมูลได้ในแต่ละโมดูลแตกต่างกันไป บางกิจการก็สามารถยื่นได้ทุกโมดูล บางกิจการอาจจะสามารถยื่นได้เพียงแค่ 1 โมดูลเท่านั้น โมดูลที่ว่านี้ก็คือแผนงานครับที่จะมีการดำเนินการจากการใช้เม็ดเงินทั้งหมด 350,000 ล้านบาท จะพามาดูกันนะครับว่าแล้วแต่ละโมดูลเงิน 350,000 ล้านบาทจะลงไปในที่ส่วนใด และจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างในเมืองไทย ที่เขาบอกกันว่าเป็นการสร้างระบบบริหารจัดการน้ำครับ มาดูโมดูลที่ 1 ก่อนนะครับที่เราเรียกกันว่า A1 A1 ที่ว่านี้จะเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปิง ยมน่าน สแกกรัง แล้วก็ป่าสัก อันนี้ถือว่าเป็น1โมดูลนะครับที่มีเสียงต่อต้านจากพี่น้องประชาชนมากที่สุด เพราะว่าการสร้างอ่างเก็บน้ำก็คล้ายกับการสร้างเขื่อนนั่นแหละครับก็คือจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ และถ้าเกิดเราไล่เลียงมาของแม่น้ำสายนี้ ก็ต้องยอมรับว่ากระทบต่อคนส่วนใหญ่พอสมควรทีเดียว เพราะฉะนั้นหากไม่มีการจัดทำเรื่องของ EIA กับ HIA ก็ดูแล้วครับว่าจะเกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่าสุดท้ายพอศาลท่านไม่ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวลงมา โครงการนี้ก็จะยังคงเดินหน้าต่อ โมดูล A1 นี้จะใช้เม็ดเงินทั้งหมดประมาณ 50,000 ล้านบาทด้วยกันครับ ก็ประมาณสัก1ใน 7 ของเม็ดเงินทั้งหมด โมดูลที่ 2 ครับ A2 เป็นการนำเม็ดเงินไปเพื่อจัดทำผังการใช้ที่ดินสำหรับพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ใช้เงินลดหลั่นลงมาครับประมาณ 26,000 ล้านบาท โมดูลที่ 3 หรือว่า A3 จะเป็นการใช้เม็ดเงินเพื่อปรับปรุงพื้นที่ทางการเกษตรชลประทาน เหนือจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ใหญ่พอสมควร ใช้เม็ดเงิน 10,000 ล้านบาท โมดูลที่ 4 หรือว่า A4 เป็นการนำเม็ดเงินไปใช้เพื่อการปรับปรุงสภาพลำน้ำสายหลักในพื้นที่แม่น้ำยม น่าน แล้วก็เจ้าพระยานะครับ รวมถึงเป็นการป้องกันปัญหาที่มีการถูกกัดเซาะชายฝั่งของบรรดาแม่น้ำยมน่านและก็เจ้าพระยาด้วย ใช้เม็ดเงินประมาณ 17,000 ล้านบาท กับการป้องกันตรงส่วนนี้ และโมดูลที่ 5 ครับ อันนี้ก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน การจัดทำทางผันน้ำขนาดประมาณ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือที่เราเรียกกันว่า floodway นะครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์ต่อตระกูลยมนาคนะครับให้ความสำคัญกับโมดูลนี้มาก เพราะว่ามีการใช้เม็ดเงินมากที่สุดของทุกๆโมดูล อยู่ที่ประมาณ 153,000 ล้านบาท ก็คือเกือบๆจะครึ่งหนึ่งของการใช้เม็ดเงิน 350,000 ล้านบาท เพราะฉะนั้นโครงการนี้แน่นอนครับว่าบรรดากลุ่มบริษัททั้งหลายที่เข้าร่วมการประมูล ก็อยากจะได้โมดูลนี้เป็นหลักนะครับ ถัดมาครับโมดูลที่ 6 เป็นการสร้างระบบคลังข้อมูลเพื่อการพยากรณ์และเตือนภัยบริหารจัดการน้ำซึ่งของเดิมโมดูลนี้แยกเป็น A6 กับ B4 แต่ว่ามีการนำมารวมกันไว้ครับและสุดท้ายก็เลยทำให้เหลือโมดูลทั้งหมด 9 โมดูลด้วยกันใช้เม็ดเงิน 4,000 ล้านบาทถัดมาครับ B1 B2 B3 จะเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำอย่างเหมาะสมและยั่งยืนในพื้นที่ 17 ลุ่มน้ำการจัดทำผังการใช้ที่ดินการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ลุ่มน้ำแล้วก็การปรับปรุงสภาพลำน้ำสายหลัก 17 ลุ่มน้ำนะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง 3 โมดูลหลังนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเดียวกันที่จะไปกระทบต่อการใช้ชีวิตรวมถึงสิ่งแวดล้อมของบรรดาพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบ 17 ลุ่มแม่น้ำดังกล่าวอันนี้ก็คือการใช้เม็ดเงินทั้งหมด 350,000 ล้านบาท ทีนี้พามาดูกันต่อครับว่าแล้วโฉมหน้าของคนที่มีสิทธิ์จะไปยื่นซองในการประกวดราคาในวันนี้มีใครบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมการของกบอ.นั้นได้มีการเคาะรายชื่อออกมาทั้งหมด 6 กลุ่มบริษัทด้วยกันครับแต่ว่าตอนนี้มีถอนตัวไปแล้ว 1 ก็เลยเหลือเพียงแค่ 5 บริษัทเท่านั้นและ 5 บริษัทนี้หากมีการแยกเป็น 2 ส่วนครับก็สามารถแยกได้เป็นกลุ่มกิจการที่สามารถยื่นซองได้ทุกๆโมดูลกับกลุ่มกิจการที่สามารถยื่นซองได้เพียงแค่บางโมดูลเท่านั้นเอากลุ่มแรกก่อนครับเป็นกลุ่มที่สามารถยื่นซองได้ทุกโมดูลทั้ง 9 โมดูลเลยเนี่ยมีอยู่ 2 บริษัทบริษัทแรกครับเป็นสัญชาติของเกาหลีซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวางระบบบริหารจัดการน้ำซึ่งบริษัทนี้นะครับเขามาตัวเดี่ยวๆครับไม่ต้องไปรวมบริษัทกับใครชื่อว่าบริษัท Korean Water Resources Corporation หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า K-Water ครับ ส่วนบริษัทที่2ครับอันนี้รวมกันหลายบริษัทครับประมาณ 5 บริษัทประกอบไปด้วย ITD Power China JV บริษัทนี้นะครับก็มีตั้งแต่ชื่อแรกเลยครับ Italian Thai Development แล้วก็มี Power Construction of China แล้วก็มีอีก 3 บริษัทย่อยด้วยกันอันนี้คือกลุ่มบริษัทที่สามารถยื่นได้ทุกๆโมดูลนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่มีการไปยื่นเรื่องต่อศาลก็มองว่าความจริงชื่อบริษัทเนี่ยมาก่อนที่จะมีโครงการมาลงหรือเปล่าก็เป็นข้อกล่าวหามานะฮะ ส่วนกลุ่มบริษัทที่สามารถยื่นได้เพียงแค่บางโมดูลเท่านั้นมีอยู่ 3 กิจการครับกิจการแรกก็คือกิจการร่วมค้าทีมไทยแลนด์ทีมไทยแลนด์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของผู้รับเหมารายใหญ่ของบ้านเราไม่ว่าจะเป็น CK ช.การช่างรวมไปถึง Christiani and Nielsen CNT ด้วยนะครับแล้วก็มีกลุ่มบริษัทค้าร่วมล็อกเล่ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่ามีบริษัทล็อกเล่รวมอยู่ในนี้และสุดท้ายก็คือกิจการร่วมค้าซัมมิต SUT ส่วนกิจการก่อนหน้านี้ที่เคยติดมาเป็น1ใน 6 แต่ปรากฏว่าถอนตัวไปกลางคันก่อนก็คือกิจการร่วมค้าไทยญี่ปุ่นครับซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุผลที่เขาถอนตัวนั้นบางกระแสก็บอกว่าเห็นการลงทุนแล้วอาจจะได้ไม่คุ้มกับเสียหรืออาจจะดูแล้วมีความเสี่ยงในการลงทุนแต่ที่แน่ๆครับหลังจากมีการยื่นซองไปแล้วจากทุกๆกิจการร่วมค้าหลังจากนี้ทางคณะกรรมการกบอ.ซึ่งมีอยู่ 25 ท่านและมาจากแทบจะทุกหน่วยงานครับทั้งกรมชลประทานทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาอัยการกฤษฎีกาก็จะมีการมาเปิดซองดูรายละเอียดกันก่อนที่จะมีการประกาศผลให้เหลือ 1 โมดูลได้ผู้รับเหมาไปเพียงแค่ 1 รายเท่านั้นภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้และนี่คือขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตลอดจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับคุณธนวรรณครับ
ขอบคุณคุณโมนาเย็นบุตรมากนะคะ ภาพรวมของการลงทุนนะคะก็ยังคงจะต้องมีการประมูลแล้วก็เดินหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าในด้านของการผลักดันของศาลนั้นก็จะต้องมีการพิจารณากันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราจะต้องจับตาสำหรับการใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลนี้นะคะนอกจากโครงการนี้แล้วยังมีโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอีก2ล้านล้านบาทที่ต้องเฝ้าจับตานะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนทุกท่านต้องเฝ้าจับตานั่นก็คือเรื่องของค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาสัญญาณการอ่อนค่าจะเกิดขึ้นบ้างแล้วนะคะแต่เราต้องยอมรับนะคะว่าปัญหาการแข็งค่าขึ้นของค่าเงินบาทไทยในช่วงที่ผ่านมาเป็นประเด็นนะคะที่กดดันแล้วทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเคยออกมาเปิดเผยความในใจนะคะว่าอยากจะปลดผู้ว่าแบงค์ชาติดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลซะทุกวันซะทุกคืนนะคะเรื่องนี้ทำให้มีกระแสกดดันภายในสังคมพอสมควรนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวลือออกมานะคะว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางด้านของคุณกิติรัตน์นั้นจะผลักดันการปลดตำแหน่งผู้ว่าแบงค์ชาตินั่นเองนะคะแล้วก็มีการแถลงข่าวจากทางด้านของดร.วีรพงษ์ รามังกูลนะคะประธานคณะกรรมการของแบงค์ชาติที่แถลงเมื่อวานนี้นะคะถึงกรณีนี้ว่าทางด้านของบอร์ดแบงค์ชาตินั้นถ้าไปดูอำนาจในการสั่งปลดผู้ว่าของแบงค์ชาตินั้นไม่ใช่อำนาจของคณะกรรมการ แบงค์ชาติเสียงข้างมากนะคะแต่ว่าต้องเป็นอำนาจของรัฐมนตรีคลังที่จะมีการเสนอต่อนายกรัฐมนตรีและเสนอให้มีการปลดผ่านคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะคะดร.วีรพงษ์รามังกูลดร.โกร่งเนี่ยก็บอกด้วยว่าเท่าที่เป็นประธานมาสำหรับการเป็นประธานบอร์ดแบงค์ชาติในรอบนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าการทำงานของแบงค์ชาติกับการทำงานของรัฐมนตรีคลังนั้นมีปัญหาระหว่างกันทั้งที่ความจริงแล้วการดำเนินนโยบายทางการเงินแล้วก็การดำเนินนโยบายทางการคลังนั้นจะต้องมีการสอดคล้องเพื่อประสานให้เกิดเสถียรภาพกับระบบเศรษฐกิจอย่างมากนะคะที่ผ่านมาเนี่ยทางแบงก์ชาติบอกว่ามีหลายมาตรการที่จะทำแต่ก็ไม่ทราบว่ามีมาตรการหลายอย่างอันลี้ลับมีอะไรบ้างจะงัดออกมาใช้เมื่อไหร่จะงัดออกมาใช้เมื่อใดแล้วจะไม่เกิดผลข้างเคียงและจะไม่เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนอย่างไรนะคะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ชาติก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนในฐานะที่เป็นประธานบอกแบงก์ชาติก็รู้สึกอึดอัดค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นกังวลด้วยต่อเหตุการณ์ที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะเพราะว่าถ้ามองออกไปแล้วเนี่ยก็บอกว่ายังไม่มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะคะแต่ว่าในเมื่อเป็นคณะกรรมการของแบงก์ชาติก็ต้องรับผลรับผิดชอบร่วมกันนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังพูดถึงการขาดทุนทุกปีที่มีผลการขาดทุนติดลบของทางด้านของแบงก์ชาติที่เข้าไปแทรกแซงค่าเงินบาทด้วยก็แสดงความกังวลนะคะว่าถ้าหากว่าไม่ได้มีการลดอัตราดอกเบี้ยและยังคงใช้วิธีการเข้าไปดูดซับสภาพคล่องในระบบเนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นหนี้ถึง1ล้านล้านบาทในอนาคตนี้และมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับวิกฤตต้มยำกุ้งที่เราเสียหายกว่า1ล้าน1แสนล้านล้านบาทนั่นเองซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของกรรมการแล้วก็กรรมการก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เตือนนะคะสำหรับผู้ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้สูงสุดคือนายกรัฐมนตรีรองลงมาก็คือรัฐมนตรีการคลังนั่นเองแต่เท่าที่รู้นะคะก็อย่างที่ทราบดีนะคะว่ายังไม่มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันแต่แม้จะมีการหารือร่วมกันแต่ว่าการหารือร่วมกันในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า แนวทางของแบงก์ชาติกับแนวทางของกระทรวงการคลังนั้นเห็นต่างกันแม้แต่การหารือในวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วแนวทางการลดดอกเบี้ยควรจะมีการหารือแล้วก็ควรจะมีการหารือมาตรการอื่นๆเพื่อช่วยผู้ส่งออกนะคะ และผู้ว่าแบงก์ชาติก็รับจะนำไปเสนอกนง.ต่อแต่การประชุมกนง.นัดพิเศษที่ผ่านมาผลสรุปก็ไม่ได้เป็นไปตามทิศทางที่ได้มีการหารือร่วมกันระหว่างกระทรวงการคลังกับทางด้านของแบงก์ชาตินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นยังคงเป็นกระแสที่ร้อนๆคุกรุ่นแต่ว่าแน่ๆก็คือเมื่อวานนี้เรื่องของการปลดผู้ว่าก็ได้มีการปฏิเสธไปอย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าตลาดหุ้นก็รู้สึกว่ามีความกังวลเหมือนกันเพราะว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยเห็นได้ว่าเส้นเด็กไทยนั้นย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบเป็นอีกแค่หนึ่งปัจจัยเพราะจริงๆก็มีแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่ทดสอบระดับ 1,600 จุดด้วย
ครับจากเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็เรื่องของตลาดเงินนะครับพามาดูเรื่องของการค้าขายและก็เรื่องของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์กันบ้างครับเป็นประจำนะครับทุกสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยทางด้านของผู้แทนการค้าสหรัฐจะมีการเปิดเผยบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เขามีการไปสำรวจตรวจสอบมาว่าแต่ละประเทศทั่วโลกที่เป็นคู่ค้ากับสหรัฐนั้นมีประเทศไหนที่มีสถานะของการละเมิดลิขสิทธิ์ที่รุนแรงเขาก็จัดเอาไว้อยู่ในบัญชีดำนะครับส่วนของไทยเนี่ยอยู่ในบัญชีที่มีชื่อว่า
ค่ะ
PWL มายาวนานต่อเนื่อง 6 ปีแล้วครับและปีนี้ก็ยังคงอยู่ในบัญชีเหมือนเดิมเป๊ะครับ
ค่ะ
ชื่อเต็มๆของบัญชีนี้ก็คือประเทศที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาคุณปัชชิมาธนสันตินะครับอธิบดีของกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็บอกนะครับว่าไทยนั้นถูกจัดอยู่ในบัญชี PWL ร่วมกับอีก 9 ประเทศคือแอลจีเรีย อาร์เจนตินา ชิลี จีน อินเดีย อินโดนีเซีย ปากีสถาน รัสเซีย และเวเนซุเอลา และมีอยู่ประเทศเดียวครับที่ถูกจัดอยู่ในบัญชีดำขั้นสูงสุดหรือว่า PFC ก็คือประเทศยูเครนแต่สหรัฐนั้นให้เงื่อนไขมานะครับว่าจะหากประเทศไทยเราสามารถผลักดันร่างกฎหมายการแก้ไขพรบลิขสิทธิ์ได้สำเร็จอาจจะมีการปลดชื่อจากประเทศไทยซึ่งอยู่ในบัญชี PWL ลดลงมาอยู่ในบัญชี WL ทันทีซึ่งทางกรมก็เชื่อว่าทางสภาผู้แทนราษฎรของไทยจะสามารถผ่านการพิจารณาวาระแรกของพรบลิขสิทธิ์ได้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมนี้และก็จะทำให้เราพ้นจากบัญชีการถูกจับตามองเป็นพิเศษนะฮะ
ค่ะก็หวังว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะภาคเอกชนจะได้ยิ้มออกกันสักทีเพราะรู้สึกว่าแหมมีธนูหลายดอกเหลือเกินที่ปักมากลางหน้าอกในปี
ใช่ครับ
2556 นี้นะคะ